เป็นเพลงเก่าที่ตั้งใจเปิดให้ฟังกันในชั่วโมงที่ 2 ชั่วโมงนี้นะคะ นี่คือ Indy FM 107.75 ค่ะ เช้าวันศุกร์วันนี้ 12 ธันวาคมนะคะ เจอกันจัดรายการสดในชั่วโมงนี้เหมือนเดิม FM 107.75 MHz นะคะ สุภาวดีคำพิรานนท์อยู่กับคุณในชั่วโมงที่ 2 แบบนี้ แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังจะไลฟ์ข้อมูลที่เลือกมานำเสนอสำหรับเช้าวันนี้นะคะ ในช่วงนี้ค่ะ Indy Society ค่ะ
อินดี้ โซไซตี้ ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจ และข่าวท้องถิ่นจังหวัดสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ คนฟังคะอันนี้ก็เป็นข่าวที่ต้องบอกว่าหลายคนก็รอติดตามความชัดเจนของท้องถิ่นอยู่นะคะ เมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบข้อเสนอของกระทรวงมหาดไทยอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2569 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินนะคะจำนวนกรอบวงเงิน 164 ล้านบาท เพื่อจ่ายเงินค่าปลงศพผู้ประสบอุทกภัยขยายเพิ่มเติมอีก 8 จังหวัดนอกเหนือจากจังหวัดสงขลาได้แก่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี ยะลา พัทลุง นราธิวาส สตูล และตรังนะคะ ซึ่ง ก็ยังมีการอนุมัติงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพิ่มอีก 10,405 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครัวเรือนละ 9,000 บาทและเยียวยาเพิ่มเติมแบบขั้นบันไดสูงสุด 20,000 บาทโดยอยู่ระหว่างดำเนินการให้ผู้ประสบภัย 1,526,274 ครัวเรือนวงเงินกว่า 12,000 ล้านบาทอันนี้รอนะคะรอกันต่อไปค่ะต่อกันที่ข่าวที่2สำหรับในเช้าวันนี้นะคะคนฟังคะต้องบอกว่าขอบคุณศิลปินคนใต้เบาวีและทีมงานศิลปินใต้อบจ.ชุมพรพี่น้องชาวชุมพรบริษัทนเรศวรอินเตอร์กรุ๊ปร่วมใจบริจาคเงินจำนวน 300,000 บาทให้กับโรงพยาบาลหาดใหญ่เพื่อนำไปฟื้นฟูระบบบริการให้สามารถกลับมาให้บริการพี่น้องประชาชนชาวใต้โดยเร็วขอบคุณศิลปินคนใต้ทุกคนนะคะนำโดยเบาวีและก็ทีมงานทุกๆคนด้วยปิดท้ายเช้าวันนี้แน่นอนขอส่งกำลังใจให้กับทหารไทย นะคะทุกหน่วยที่พิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังขอให้ประชาชนในพื้นที่ทุกๆจังหวัดในเวลานี้นะคะที่กำลังได้รับผลกระทบรวมถึงทหารทุกนายปลอดภัยค่ะและนี่เป็นข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังกันในเช้าวันศุกร์วันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำถนนกว้าง20เมตรเหลือ3หลังสุดท้ายมีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ 081-698-9509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
Indie Society.
สนับสนุนช่วง Indy Society โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาโปรโมชั่น 3 หลังสุดท้ายราคาพิเศษสนใจติดต่อ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
Indie Society FM.
Indy FM 107.75 MHz ผลิตรายการโดย ID Radio Group
สนับสนุนรายการ Indy FM ติดต่อ 0819576644